เชื่อม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มันจะทำงานง่ายกว่าเชื่อมแล้วค่อยมาวางแผ่น
คนบ้าเห็ด
เพราะอะไรเพราะมันไม่ได้ฉาก <laughs> ผมลองทำมาหลายเตียงแล้ว นะถ้าทำแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องเครียดเรื่องฉากว่ามันจะได้เท่ากันไหมปูแผ่นแล้วมันจะกระเดิงกระเดิงกระเดิงไหม นะเพราะว่าบางทีเนี่ยขามันก็ไม่เท่ากัน มันเอียงไปข้างหนึ่งมันสูงข้างหนึ่งมันเตี้ยข้างหนึ่งแต่ถ้าทำแบบนี้เราอาศัยตัวแผ่นเป็นฉากเลย คือระดับเราเอาจากตัวแผ่นนี้เลยเพราะแผ่นเนี่ยมันเสมอกันอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปวางไว้กับพื้นเวลาเราเชื่อม นะเราเชื่อมใส่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเชื่อมเนี่ยต้อง ตรงนี้เนี่ยต้องหาอะไรมารองก่อนเดี๋ยวมันกระเด็นโดนเดี๋ยวมันไหม้ นะเพราะมันเป็นไม้นะท่าน นี่เสียบปลั๊กไปได้หมดเลย เดี๋ยวผมก็จะลบเหลี่ยม ลบเหลี่ยมเหล็กก่อน ลบเหลี่ยมเหล็กก่อนทุกท่าน ลูกหมูเราก็ไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยาก เพราะมันไร้สาย ดีมากเลย ทำงานง่ายขึ้น เวลาเราจะเชื่อมเราก็ใช้ตัวนี้เป็นฉากเลยทุกท่านนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ มันต้องแบบนี้ เราใช้ตัวนี้เป็นฉากเลย มันจะได้ตรงกัน นี่ทุกท่าน เราใช้แผ่นเป็นฉากเลย มันจะได้แบบเป๊ะๆ ไม่คลาดเคลื่อน แล้วเวลาเราตั้งมันก็จะตรงเลย ถ้ามันไม่ตรงก็มันอยู่ที่เราเทพื้นแล้วล่ะ เทพื้นไม่ได้เป๊ะ มันก็เลยเอียงข้าง มา เอาเลย เสียบเลย เดี๋ยวเราต้องใช้ไฟอยู่ราวๆประมาณ 400 อันนี้ผมจะแต๊กไว้ก่อนนะท่าน เพราะว่า ฮะ ก็มาเสียบซะนี่ <laughs> โอ้ ลุงเลื่อนนี่ มาเสียบใส่รถซาเล้งเขาเสย ลุงเลื่อนเนาะ ลุงเลื่อน เห็นไหม ได้ฉากเป๊ะเลย อันนี้เราจะแต๊กสี่มุมไว้นิดนึงก่อน เพราะว่าเราจะเชื่อมจริงในแผ่นไม้กระดานนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะไหม้นะท่าน เดี๋ยวแต๊กสี่มุมไว้ก่อน ตรงกันบ่บัดนี้ ตรงเป๊ะ หลักการง่ายๆ ทำไมคิดไม่ออกนะท่าน ทำแบบใส่แผ่นตรงนี้เลย มันจะได้ฉากเลยไง เราจะได้ไม่ต้องมาเครียดตอนที่ปูแผ่นนะ นี่ทำแบบนี้เลย เข้ามุม เข้าเหลี่ยมตรงนี้เลย ยังไงมันก็ได้ฉาก เลื่อน เลื่อน เลื่อนตรง ตรงแล้วเนาะ นี่ที่บอก